ครับข้อต่อมานะครับข้อที่ 48 นะครับ จากรูปนะครับ แสดงภาพการแทรกสอดของคลื่น ผิวน้ำที่เกิดจากแหล่งกำเนิดคลื่น อาพันธ์ S1 และ S2 มี P เป็นจุด บนเส้นบัฟ และ S1P เท่ากับ 10 เซนติเมตร และ S2P เท่ากับ 7 เซนติเมตร ถ้าอัตราเร็วของคลื่นทั้งสอง เท่ากับ 30 เซนต่อวินาทีแหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองมีความถี่เท่าใด นะครับ ก็มาดูวิธีทำนะครับ ก็ วิธีทำนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ เขาบอกก็คือ ตัว S1P นะครับ S1P เท่ากับ 10 เซนติเมตรนะครับ ต่อมาครับก็คือ S2P เท่ากับ 7 เซนติเมตรนะครับ ถามเขาบอกว่าครับถ้าอัตราเร็วของคลื่นทั้งสองเท่ากับ 30 เซนอันนี้คือเขาให้ตัว v มานะครับเท่ากับ 30 เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ เขาถามว่าแหล่งกำเนิด ทั้งสองมีความถี่เท่าใดนะครับคือเขาให้หา f นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยเราจะหา f จากสูตรนะครับ จากสูตรก็คือ v เท่ากับ f lambda นะครับ ซึ่งตอนนี้ เรายังไม่รู้ lambda นะครับฉะนั้นเราต้องหาตัว lambda ก่อนนะครับ ถ้าดูจากรูปนะครับ ดูจากรูปที่เขาให้มานะครับ ก็คืออันนี้มันจะเป็น จุดบัฟนะครับ บนเส้นบัฟนะครับก็คือเส้นตัวแดงๆนี้นะครับคือ เส้นบัฟนะครับ ก็คือจุดที่มันหักล้างกันนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นบัฟ ทีนี้มันอยู่ในแนวที่1ก็คือ n 1ของบัฟนะครับก็คือตัว n เล็กเนี่ยจะเท่ากับ1นะครับ โดยโจทย์เขาจะให้มาถ้าดูจากรูปนะครับก็คือ n เท่ากับ1นะครับ แนวบัฟแนวที่1นะครับ n เท่ากับ1ฉะนั้น เราจะคำนวณหา ตัว แลมด้านะครับก็คือ หา แลมด้า จาก สูตรของ เราจะหาแลมดาจาก สูตรของ บัฟนะครับก็คือ S1P ลบ S2P เท่ากับ n ลบ1ส่วน2แล้วก็คูณกับแลมดานะครับเราจะหาแลมดาจากสูตรนี้นะครับ ก็คือเราจะก็แทนค่าลงไปนะครับ S1P ก็เท่ากับ10เซนนะครับลบกับ7นะครับ ก็จะเท่ากับ n ก็คือ1นะครับลบด้วย1ส่วน2นะครับเท่ากับก็คูณอยู่กับแลมดานะครับ ทีนี้ฝั่งนี้10ลบด้วย7ก็เท่ากับ3นะครับส่วนตรงนี้1ลบด้วย1ส่วน2ก็เท่ากับ1ส่วน2นะครับหรือ 0.5 นะครับ ฉะนั้น แลมดาเรานะครับ เราก็ย้าย 0.5 ไปหารกับ3นะครับ3หารด้วย 0.5 ก็จะเท่ากับ 6 นะครับ6 เซนติเมตรนะครับ6เซนติเมตรอันนี้คือแลมดาของเรานะครับแลมดาเท่ากับ6เซนติเมตรนะครับฉะนั้นเราก็ นำแลมดา มาแทนค่าฉะนั้นเราก็นำแลมดานะครับมาแทนค่าหาตัว f ความถี่ได้เลยนะครับ เราก็แทนตัว v นะครับอัตราเร็วก็เท่ากับ30เซนติเมตรนะครับเท่ากับ f คือเขาให้หานะครับคูณอยู่กับแลมดาเราก็คือ6นะครับ ฉะนั้น f ความถี่ของเราก็จะเท่ากับ30หารด้วย6นะครับ ฉะนั้น30หาร6ก็เท่ากับ5นะครับ5ฉะนั้นความถี่เราจะเท่ากับ5เฮิรตซ์นะครับ ตอบข้อที่3นะครับ